สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดสวรรค์บ้านนา บ้านขะยูงตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับเพิ่นมีวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับมี สามวันต่อสัปดาห์นะครับย้ำนะครับมีวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับตลาดสวรรค์บ้านนาบ้านขะยูงตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับเอาเดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศของตลาดสวรรค์บ้านนาโอ้มีหอดปลาทอดแบบบ้านๆเข้าตัวนี่ โอ้หมกปลาซิวบ่ครับเนี่ย โอ้หมกปลาซิวบ่จักบาทจักบาทหมกปลาแก้ว โอ้หมกละยี่สิบเองนะครับเอาเดี๋ยวผมย่างชมตลาดกันเด้อสิกลับมาเบิ่งใหม่เด้อ เพิ่นซื้อตลาดว่าตลาดสวรรค์บ้านนานะครับพี่น้องครับ ตลาดสวรรค์บ้านนา บ้านขะยูงตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โอ้เพิ่นมีหดคนละครึ่งคนตัวนี่ โอ้มีจ่ายคนละครึ่งได้พร้อม เอาท่าเนาะขายอิหยังเลยไหมค่านี่จ่ายคนละครึ่งนี่ โอ้ขายซาลาเปากับเกี๊ยวเพิ่นว่าครับพี่น้องคนละครึ่งนะครับ เอาครับเดี๋ยวยางส้มตลาดก่อน โอ้นี่ปลาทอดครับพี่น้อง ปลาทอด โอ้ปลาทอดไก่ทอดเนาะครับเนาะ อืม โอ้กับข้าวกับน้ำมีแต่เดียวเป็นตาแสบเลยตัวนี้ อ้าวอันนี้ลาบเป็ดเป็นลาบเป็ดจักบาทครับลาบเป็ด ลาบเป็ดสามสิบตัวนี้ก็ต้มไก่ต้มยำไก่บ่ครับเนี่ยรับคนละครึ่งพร้อมบ่ครับเนี่ยโอ้รับคนละครึ่งพร้อม โอ้ยัง เบิ่งตลาดแบบบ้านๆแต่เพิ่นก็ยังมีคนละครึ่งนะครับพี่น้องครับ เข้าท่าครับพี่น้องครับ มาเบิ่งทั้งสี่เพิ่นขายอิหยังแหน่ทั้งนี้ ขายอหย่างแน่นอนครับทั้งนี้ครับ นี่ก็ ลูกสิ้นสามไม้สิบบาทบ่ครับเนี่ย ครับครับครับ <laughs> เอานี่ละ จ่ายคนละครึ่งดีกว่าเนาะมื้อนี้เนาะคนละครึ่งก็ได้บ่ครับ อ่าจ่ายคนละครึ่งก็ได้ลาบเป็ดตัวนี้แกงเผ็ดนี่หยังครับเนี่ย
หมูใส่มะเขือ
หมูใส่บะเขือบ่ เอาเอาตัวนี้แหละครับถุงหนึ่งตัวนี้เป็นหยังตัวนี้
ต้มยำไก่บ้าน
โอ้ไก่บ้านเลยบ่ โอ้คือน่าสนใจเถอะเนาะบ้านนี่เนาะเอา ไก่บ้านเอานี่แหละครับเอา
คนละครึ่ง
เอาคนละครึ่งครับคนละครึ่ง เอาพี่น้องครับ ตลาดสวรรค์บ้านนาครับบ้านขะยูงตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับครับเอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ